สวัสดีทุกคน มื้อนี้สิพามาเบิ่งเอ่อร้านค้าเซเว่นอีเลฟเว่นที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ในประเทศไทยเนาะ ซึ่งอยู่ลาวเราตอนนี้เขากำลังสิเปิดแล้ว ตอนนี้เราก็สิพามาเบิ่งกะแลมเด้อ ตอนนี้มันสิมีหลากหลายให้เราเลือกเนาะอยู่ประเทศไทย นี่เลยมันจะมีแบบกล่องเล็กกล่องใหญ่ให้เราเลือก ของขายก็จะมีหลาย แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกว่ากะแลมเนาะอยู่ประเทศไทยเขาเอิ้นว่าไอติมเนาะ และนี่ก็คือเอ่อของใช้แบบของบ้านล้างจานอิหยังซันไลเนาะ บ่รู้ว่าราคามันส่ำกันบ่กับอยู่ลาวเรา อันนี้ก็พามาเบิ่งเนาะ ราคาตามนี้เลย
มันไม่ชัด
ทุกคนตอนนี้ก็ฮอดเอ่อขนมที่ฝนมักกินเนาะทุกมื้อเลย ราคาก็ห้าบาทเนาะ อยู่บ้านเราก็ประมาณสองพันกีบ อันนี้ก็อาหารจะมีหลากหลายเนาะ ให้เราเลือก แล้วก็อันนี้จะเป็นมาม่าเนาะ บ่รู้ว่าอยู่ลาวเรามีหรือบ่เนาะ อาจจะมีคือคล้ายคือกันกับบ้านเรานั่นแหละ แต่นี่คือที่บ้านเราอาจจะบ่มีแน่นอน เพราะว่ามันเป็นเอ่อมาม่าที่เป็นถ้วยร้อนเนาะ เราสามารถใส่น้ำเย็นแล้วก็มันต้มเองกันได้เนาะ บ่ต้องใส่น้ำร้อนเลย กินง่ายเนาะสำหรับคนที่แบบลุยป่าเนาะ แล้วก็สิมีแบบเอ่อไอติม เอ้ยบ่แม่น เป็นกาแฟเป็นโอวัลตินอิหยังเนาะ แล้วมีตู้น้ำแข็งให้เรากดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะ แก้วนี้เราก็สามารถเลือกเนาะ เจ็ด เจ็ดบาทก็น่าจะประมาณ สามพัน กีบเนาะ และตอนนี้เราก็ได้กดน้ำแข็งเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเนาะว่ามันมีอิหยังแหน่เนาะ และสิพาไปเบิ่งว่าเบียร์มันราคาเท่าไหร่อยู่ประเทศไทยเนาะ นี่เลย นมก็คือกันกับบ้านเราเนาะ เพราะว่าเรานำเข้าจากประเทศเขาเนาะ อันนี้น้ำ น้ำดื่มเนาะประมาณสิบสี่บาทเนาะ อยู่ลาวเราบ่รู้ว่าถ้าเป็นเงินกีบบ่รู้ว่าเท่าไหร่เนาะ ให้ไปไล่เอาเองเนาะ แต่ว่านี่ถ่ายมาให้เบิ่ง ตอนนี้เราก็ซื้อน้ำแข็งขนมแล้วก็น้ำ แล้วเราสิพามาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง นี่ก็คือโซนแบบรู้สึกว่าอยู่บ้านเขามันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ เวลาจัดเรียงอิหยังมันสิเบิ่งแบบสวยงาม และตอนนี้เขาสิพาไปเบิ่งเอ่อเบียร์เนาะ ว่าราคาเท่าใด เท่ากันกับลาวบ่ อันนี้เบียร์เอ่อ ถ้าเป็นแพ็คเริ่มต้นที่แบบเก้าสิบเก้าบาทเนาะ ราคาก็ บ่รู้ว่ามัน ถ้ารวมเป็นเงินกีบบ่รู้เท่าใด แต่รู้สึกว่ามันสิแพงกว่าอยู่ลาวเรานิดนึงเนาะ สำหรับเบียร์เนาะ และรสชาติมันก็บ่เหมือนกันเนาะ อาจจะคล้ายๆกัน อันนี้จะเป็นโซนขนมเนาะ เขาจะจัดให้มันเป็นเอ่อระเบียบสวยงาม คือมันมันสิบ่คือกับบ้านเราที่แบบเขาขายแบบของธรรมดา นี่ก็เป็นขนมอีกเนาะ
จะจะมีโปร
ราคายี่สิบบาทก็จะประมาณเอ่อสิบพันกีบเนาะ ค่อนข้างใกล้เคียงกันกับลาวเนาะ อาจจะราคาเท่ากันซ้ำด้วยซ้ำเนาะ
มีโปรแบบว่าซื้อสองก็มันจะลดราคาให้
แต่ว่ามัน แต่ว่ามันสิมีโปรเนาะ คันว่าเราซื้อสอง อยู่ประเทศเขาสิมีแบบส่วนลดให้เราเนาะ ซึ่งอยู่ลาวเราน่าจะบ่ค่อยมีเนาะส่วนลด และตอนนี้เราสิพามาเบิ่งแบบอาหารที่แบบมันสำเร็จรูปเนาะ มันสิมีผักดอง หน่อไม้ดอง และที่สำคัญตอนนี้เอ่อเรามีแจ่วเนาะ เป็นแจ่วแมงดาเนาะ คือแบบเขาเฮ็ดดีมาหลาย ราคาเพียงแปดบาทเท่านั้นเองเนาะ ก็ถือว่าบ่แพงเนาะ มีน้ำตาลมีหลากหลายให้เบิ่งให้เลือก คือซื้อกินบ่เบิดเลยนะ สามารถเลือกได้เลยทุกอย่างเลย ขนมอิหยังทุกอย่างคือมันมีเบิดเลย คือแบบในร้านนี้มีจบ จบที่เดียวเลย คือมีของครบเลยให้เราเลือก เราสามารถได้มาซื้อได้อีกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย คือบ่มีวันปิดเลย นอกจากร้านเพิ่นปิดปรับปรุงเนาะ นี่โซนน้ำดื่ม และตอนนี้เราก็สิซื้อน้ำโออิชิไปอีกหนึ่งขวดเนาะ แล้วตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ถ้าเป็นอยู่บ้านเรามันก็ดึกแล้วเนาะ ประมาณเที่ยงคืนเนาะ
อันนี้เป็นเรื่องสายของพวกเขาลอง
อันนี้เป็นเอ่อเล็กตาซอยเนาะ รา เป็นของโปรดเลยราคาสิบเก้าบาท อยู่ลาวบ่รู้เท่าใดเนาะ ตอนนี้เราก็ซื้อของเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ไปจ่ายตังกัน
เราสิไปจ่ายเงินกันเนาะ แต่ว่าอยู่บ่อนจ่ายเงินเราสิบ่สามารถถ่ายได้เนาะ เพราะว่ามื้อนี้เรามาคนเดียวเนาะ ทุกคนและนี่ก็คือบรรยากาศข้างนอกร้านเนาะ มันสิเป็นประมาณนี้เลยมันสิมีเอ่อบะหมี่สายสี่ตรงกลาง
เราจ่ายตังเสร็จแล้ว
แล้วก็ร้านไก่ทอด ร้านส้มตำ มีหลายเนาะให้เราเลือก สำหรับอยู่ไทยคือแบบเขาจะนอนดึกเนาะ เป็นเรื่องธรรมดาของเขา เพราะว่าร้านค้ามันก็สามารถซื้อได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็สิเดินทางกลับห้องแล้วเนาะ ตอนนี้เราอยู่ในซอยเนาะ รถอาจสิบ่หลายปานใด ตอนนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบายทุกคน ตอนนี้ก็คือของที่เราซื้อมาเนาะ ราคาทั้งหมดรวมเอ่อเก้าสิบบาทเนาะ ก็ถือว่าบ่แพงเนาะ
ที่เขาบอกว่าเออ
สวัสดีทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามเราหน่อยเด้อ
ให้กำลังใจ
บ๊ายบาย ให้กำลังใจฝนหน่อยเด้อ
ที่
และอยากรู้เกี่ยวกับหยังเม้นมาเด้อ เดี๋ยวฝนสิ พาไปอีก